เด้อพ่อแม่พี่น้องทุกท่านวันนี้ผมในรายการดีเจด็อกแบล็กทีวีนั่นเองครับ วันนี้ผมมา cast เกม Minecraft นะครับ map ไม่ใช่ map นะครับเซิร์ฟนะฮะ แล้วผมจะมาเล่นโหมด PVP นะครับ น้องน้องน้อง PVP PVP ไม่เล่นนะผมพูดเล่นนะครับนี่ผมก็เข้าไปลองเล่นดูเฉยๆนะครับ มาวันนี้ผมจะไปเนี่ยโซนสร้างบ้านครับ เกิดมาข้างหน้าข้างหลังตรงไหนคุณลืม น่าจะเดินเข้าป่าเข้าป่าไม่น่าใช่ ตรงนี้ไม่ใช่เลย ตรงไหนลืมครับ ผมต้องเข้าไปทางไหนวะบ้านนะ ทางนี้หรือเปล่า นะครับผมต้องเดินทางไปหาบ้านนะครับ ทางนี้ใช่ไหมเนี่ย ถ้าไม่ใช่ก็หาเดินเลาะๆดูครับ ใช่ไหมเนี่ย บ้านผมได้อยู่ในเขตแบบนี้ไหมเนี่ย ผมจำได้บ้านผมจะอยู่แบบ แนวข้างๆนะครับ โอเคผมขอหาก่อนนะ เดี๋ยวผมขอกลับไปที่จุดสปอนก่อน ลืมทางกลับบ้านตัวเองนะครับ มันต้องมีสี่ทิศสี่มุมใช่ไหมเดี๋ยว หาก่อนครับ ตรงนี้ เกิดมาแล้วเดี๋ยว นี่อะไรวะเนี่ย กระจกใช่หรือไม่เอาไง เอาไปสร้างกิว นี่อะไรวะเนี่ย อ๋อประตูทางนี้ อะไรวะ ไม้เหรอไม้ เอาไปเยอะครับ นี่อะไรท็อต ไปเยอะหน่อยแล้วก็กระจกอีกโอเคครับ ผมเกิดมาฮะผมน่าจะตรงไปก่อน ตรงไปครับตรงไปตรงไปเรื่อยๆเลย ใช่หรือเปล่าผมยังไม่รู้จำไม่ได้นะครับ บ้านผมอยู่ไหนกันแน่ เอ๊ะ ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วเนี่ย เดี๋ยวผมขอหาก่อนนะครับ ขอตัดต้นหาเจอแล้วกัน โอเคกลับมาแล้วสรุปว่าผมหาไม่เจอนะฮะผมก็ ไม่อยากหาแล้วโอเคช่างมันไปนะฮะ ไปหาพื้นที่สร้างบ้านใหม่นะครับ ขอแบบเอาตรงนี้ตรงนี้นะตรงนี้ เฮ้ย What the heck ทำไมวางไม่ได้วะ งั้น What the เอามาเจอบ้านหลังนี้แล้วกันแล้วก็เลี้ยวไปทางนี้นะครับ เจอบ้านหลังนี้แล้วก็เลี้ยวไปทางนี้เดี๋ยวเข้าบ้านหลังนี้ สวัสดีครับอุ้ยพี่แชมป์สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ นี่ครับ อะไรนี่อะไรครับอะไรครับ ตอนนี้ก็มีคนเล่นกันอยู่2 คนนะครับเนี่ย ใช้ได้ใช้ได้ ผมขอดูก่อน โอเคหาทางกลับบ้าน ไปครับตรงไป โอ้โห เราไม่เอานะครับเราแค่ดูของเฉยๆนะฮะ ไปตรงไปตรงไปเรื่อยๆตรงไปเรื่อยๆ พอมาถึงนี่ผมก็จะเลี้ยวไปทางนี้นะ โอเค เลี้ยวไป คือเลี้ยวเข้าป่านะครับเนี่ย ขอเอาของกินก่อน เมื่อกี้คนเมื่อกี้แบบ โคตรกวนตีนเลย ถือดาบหินขู่หนูถือดาบเพชรเลยนะครับไม่ต้องกลัวเว้ย ข้างบนผมอยากรู้เหมือนกันเขาสร้างไว้ทำไมนะฮะ ดูข้างบนเห็นบล็อกควอตด้วยเขาน่าจะรวยนะฮะ ผมน่าจะตรงไปอีกอะ ตรงไปแบบ ไม่มีคน ไปสร้างบ้านแถวๆนั้นนะฮะ ไม่รู้เขาจะสร้างต่อขึ้นไปทำไม นะครับเขาน่าฆ่าตัวตายแล้วกับจุดสปอนนะครับ ผมนี่ตืบเลยนะครับ เข้าไม่ได้ ทำไมมันเข้าไม่ได้เอาเข้าได้ละ ครับ LOGIN 45637288 โอเคนะครับโอ้เมื่อกี้เซิร์ฟน่าจะรีเดี๋ยวผมขอรีบเข้า PVP ก่อนเลย PVP ไม่มีใครอยู่แน่นอน เฮียไปเร็วเร็ว ยังไม่มีใครสามารถคุม PVP นะครับ เอาแล้วเริ่มมีคนมาแล้วเว้ย คนมาผมก็รอบวกครับ ผมมารอบวกเลย นะครับรอคน อ๋อตัวเรียกเปิดตรงนี้เปิดเลย คนละ เข้าไปในบ้านนั่น ครับฆ่ามัน เรียบร้อยครับคิวไปแล้วได้แล้วหนึ่งครับหนึ่งคน พี่เพชรหรือเปล่าทำไมมันถึงสู้กัน เฮ้ยไอรอนแมนเหรอ อู้ขึ้นเดี๋ยว ผมนี่อยากข้ามทิ้งเลยลงไปเลย ผมขึ้น โอเคครับทางนี้ไอรอนแมนเข้า PVP ครับ แล้วเราต้องเข้าไปแจม เฮ้ยเพื่อนกัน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  เพื่อนอะไร เอออย่าขอโทษครับพี่ ให้มันไฟกันก่อนครับแล้วก็หาทางนี้ ให้ไฟกันไปครับ เห็นไฟยังไหมผมก็จะมาหลบอยู่แถวนี้ มาซ่อนครับซ่อน คลิปนี้มันขี้เกียจสร้างบ้านแล้วเดี๋ยวค่อยสร้างหลังไม้นะฮะ ขอรีเลือดให้เต็มก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยไป ก็จะไม่เห็นชื่อผมผมก็กลัวเขาเห็นตัวผมนั่นแหละ ไอรอนแมนก็ไปตายอย่างเดียวนะฮะ ช่วงชุดเพชรมันเริ่มแบบมายึดครองโลกแล้ว ลุยครับเลือดใกล้เต็มแล้วอีกนิดเดียวเอง อยู่เนี่ย ผมขอรัดหน่อยขอรัดคิวหน่อย นี่ไปแล้วไปแล้ว มาฆ่าผม โอ้ยไอรอนแมนโดนครับไอรอนแมนโดนแล้ว ผมก็กลัวผมโดนฆ่าตายเหมือนกัน ย่อเลยสายย่อสายย่อ นะครับแบตหมดขอชาร์จแบตนะครับ โอเคครับอู้มาจากไหนวะ ไอหาไอ skin เดิมผมจะฆ่ามันทิ้งเลย นะครับ โอ้โหโอ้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 เล่น PVP ต่อ PVP เอานี่ PVP อันนี้ PVP ไงนี่ไงฆ่าคนเว้ยมันไม่ฆ่าคนเว้ยแหละถูกฆ่าเว้ย ตีตีตี มันต้องมายุ่งกับตูตูตะตู ซูซูน่ารักอร่อยนะซูซู โอเคครับในที่สุดผมก็ขึ้นมาอยู่นี้ได้นะฮะ อุ้ยโปแล้วมึง โปบินนะฮะ ใครรอดวะน่ะ มันกำลังสู้กันอยู่ อยากเข้าไปแจมจัง แต่คงไม่ได้แต่มันคงเป็นไปไม่ได้ สโนว์บอลผมก็เลยเอามาอีก โอ้ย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 กระดิ่ง โอ้ไม่ใช่ TH นี่หว่า ผมว่าผมจะฆ่า TH นะฮะ What? ตายโอเค TH มันอยู่ไหนเจอแล้ว TH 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 ล้างแค้นมันล้างแค้นมัน TH มันอยู่ไหน โอ้โอ้ยตาย ฆ่าคนเว้ยหัวใจ TH มันอยู่ไหน โอ้ยโอ้ยอยากจะฆ่าบัก TH ควาย TH หาย จะไฟเหรอครับจะไฟเหรอครับจะไฟครับจะไฟเหรอ ตีกูทำครัวเลยให้สัตว์เอ้ย อุ้ย ผมจะต้องหัวร้อนแน่นอน ผมจะฆ่าทุกคนอ้าวอุ้ย โอ้โหโดนลุมตีน ผมจะลุมฆ่าใช่ผมจะฆ่าทีให้ได้เนี่ย ดักนี่หว่าพวกดักควายนี่หว่าไอ้ห่า โอเคด้านไหนอู้ด้านนู้นมันไปเร็ว นะครับ PVP อย่างเดียว โอ้ย ผมนี่หนีเลย ขึ้นไปทำไมขึ้นไปทำไมขึ้นไปทำไมอะไรตรงนู้น ขึ้นไปทำไรนี่ ขึ้นไปทำอะไร มันตีไม่ได้นะมันตีเรา แอดไลน์มันออกด้วยนะฮะ ผมนี่เจออย่างนี้ผมไม่กล้าสู้เลย หนีเอ้า วัดเดือดหนี ไปครับ part นี้ไว้แค่นี้ก่อนนะสวัสดีก็สวัสดีครับ